เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2556 นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานวันผู้บริจาคโลหิตโลก 2556 โดยมีนายแพทย์ฉันทกรชุติดำรง ประธานคณะกรรมการจัดหาและส่งเสริมผู้ให้โลหิตแห่งสภากาชาดไทย และแพทย์หญิงสร้อยสะอางพิกุลสด ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยร่วมด้วย ซึ่งในปีนี้ได้จัดขึ้นในโอกาสครบรอบ 10 ปีวันผู้บริจาคโลหิตโลก มีสโลแกนว่า Every blood donation is a gift of life มอบโลหิตเป็นของขวัญต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2556 ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย เพื่อเป็นวันแห่งการขอบคุณผู้บริจาคโลหิต และส่งเสริมงานด้านการบริการโลหิต รวมทั้งให้ร่วมกันเป็นผู้บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และในปีนี้องค์การอนามัยโลกได้มุ่งเน้นให้ทุกประเทศร่วมกันแบ่งปันเรื่องราวของผู้รอดชีวิตจากการรับโลหิต และเป็นแนวทางในการกระตุ้นให้ผู้ที่มีสุขภาพดี โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนนำมาเป็นแบบอย่างและเป็นแรงบันดาลใจ ในการเริ่มต้นการบริจาคโลหิต และเป็นผู้บริจาคโลหิตอย่างยั่งยืนต่อไป สำหรับกิจกรรมในวันงานจะมีพิธีปล่อยขบวนพาเหรดจักรยานกว่า 500 คัน เพื่อเป็นการแสดงพลังของสมาชิกสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทย การรับบริจาคโลหิต การลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครบริจาคสเต็มเซลล์ ดวงตา และอวัยวะ กิจกรรมติดป้ายแสดงตนว่าเป็นผู้บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ บนกำแพงแห่งมนุษยธรรม และการประมูลของรักศิลปินดารา การแสดงมินิคอนเสิร์ต และเล่นเกมชิงรางวัลมากมาย ผู้บริจาคโลหิตในวันงานจะได้รับเสื้อยืดที่ระลึกในโอกาสฉลอง 10 ปีวันผู้บริจาคโลหิตโลกด้วย ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ทัศนีชวาเขตรายงาน